พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าความตานีแขวนคอสู่บาดย่าง ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง เรียกว่าข่าวเศร้าวงการหมอลำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้สูญเสียยายแป้นตลกดังรัตนศิลป์จากไปอย่างบ่มีมื้อกลับ แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนโกสุริโยบ้านทาพี่น้อง มีแต่โกไปหน้า โกไปหน้าอย่างเดียว
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อครอบครัวของยายแป้นตลกดังรัตนศิลป์จากไปอย่างบ่มีมื้อกลับ ทางด้านของเพจดังหมอลำสตอรี่เพิ่นได้ออกมาเขียนข่าวนี้ว่าจั่งซี้พี่น้อง สูญเสียดาวตลกยายแป้นตลกดังรัตนศิลป์จากไปบ่มีมื้อกลับ วงการบันเทิงต้องเผชิญกับความสูญเสียอีกครั้ง เมื่อมีข่าวเศร้ายายแป้นรัตนศิลป์ดาวตลกชื่อดัง ซึ่งปีนี้สังกัดวงเจริญบันเทิงศิลป์ได้จากไปอย่างบ่มีมื้อกลับ สร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัว ศิลปิน และแฟนๆ ที่ติดตามผลงานมาอย่างยาวนาน ยายแป้นถือเป็นหนึ่งในดาวตลกที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะการเฮ็ดงานคู่กับยายสำ ที่กลายเป็นภาพจำและเอกลักษณ์ของเธอในวงการหมอลำตลก บ่เพียงแค่สร้างความสนุกสนานบนเวที แต่ยังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและแฟนคลับทั่วประเทศ ข่าวการจากไปอย่างกะทันหันของยายแป้นเทื่อนี้นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการตลกหมอลำ ที่คงยากจะหาคนมาแทนที่ได้ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัว และขอให้ดวงวิญญาณของยายแป้นจงไปสู่สุคติ อันนี้คือทางด้านของเพจดังหมอลำสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข่าวการจากไปของยายแป้นตลกดังรัตนศิลป์ ถ้าผู้ใดที่ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ วงการหมอร้องหมอลำสิเห็นว่ายายแป้นเพิ่นเป็นขึ้นกับหมอลำมาหลายวงแล้ว แม่นบ่ พยาผาน ซึ่งปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดนี้สังกัดอยู่กับหมอลำ
วงเจริญบันเทิงศิลป์
วงเจริญบันเทิงศิลป์
ซึ่งผู้นำทีมงานก็เป็นคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรกับคุณพ่อชาญชัยจตุรงค์พี่น้อง ทางด้านผู้ใช้เฟซบุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ สุภชัยสมอาจนี่แหละพี่น้อง ได้ออกมาโพสต์เมื่อคืนนี้ว่าจังซี่พี่น้อง สมความตั้งใจ ฮอดมื้อฮอดยามละเด้อพี่แบงค์ หรือว่ายายแป้นนี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ครั้งหนึ่งที่เคยร่วมงานกัน พี่แป้นเอ่ยเสมอว่าชีวิตที่อุทิศกายอุปถัมภ์ค้ำชู ตลกผู้เป็นบรมครูนั่นก็คือยายสำ
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ ได้ดูแลจนยายจากไป แล้วก็รับช่วงสานต่อ จนยายแป้นนี่ล่ะได้เจ็บป่วยแล้วก็เริ่มโรยรา
ค่ะ
แล้วก็ได้เอ่ยว่าสิพัก คงสิได้เวลาไปดูแลเพิ่นแล้วละ เพิ่นว่า พอมาฮอดมื้อนี้ก็ ขอความปรารถนานั่นฮอดแล้ว เพิ่นว่าเด้อ เพิ่นว่า ขอให้พี่ไปสู่สุคติ
ค่ะ
ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มอบให้ วันนี้เหลือเพียงความทรงจำ สู่สุคติครับผม เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีศิลปินของหมอลำรัตนศิลป์พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเจี๊ยบ ทิติมา รัตนศิลป์ อินตาไทยราษฎร์ ยายเป็นผู้อุปถัมภ์ยายสำ เพิ่นว่า แล้วก็นี่ล่ะ ขอให้ยายแป้นไปสู่ภพภูมิที่ดีพี่น้อง เอา ทางด้านของผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว คุณแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพร แฟนคลับพี่น้องได้ออกมาโพสต์ โดยมีการแชร์โพสต์ของคุณพ่อชาญชัย จตุรงค์นี่ละมาเป็นกำหนดการสวดอภิธรรม และก็ฌาปนกิจนายทยธรพี่น้อง คุณารัตนา หรือว่ายายแป้น พี่น้อง ไปเป็นนางฟ้าเด้อยายแป้น ครั้งหนึ่งที่เคยร่วมงานมา เพิ่นว่าเธอน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นกำหนดการพี่น้อง กำหนดการฌาปนกิจเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ซึ่งกะจัดที่กรุงเทพมหานคร นี่พี่น้อง กำหนดการสวดอภิธรรมและฌาปนกิจนายทัชธร
ค่ะ
คุณารัตนาธรพี่น้อง ณ วัดคูบอน ศาลา 3 เลขที่ 9 ซอยคูบอน 35 ถนนคูบอน แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร วันที่ 8 ตุลาคมพี่น้อง 16 นาฬิกา เป็นพิธีรดน้ำศพ แล้วก็ 18 นาฬิกา พิธีสวดพระอภิธรรม วันที่ 9 11 นาฬิกา พิธีฌาปนกิจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นญาติสนิทมิตรสหาย ถ้าอยากไปร่วมส่งดวงวิญญาณของยายแป้นก็ไปได้พี่น้อง เอา
เรียกว่าศิลปินหมอร้องหมอลำหลายๆ คนมีการออกมาเคลื่อนไหวกับการจากไปของยายแป้นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นฮักผู้เพิ่นหอมว่าซั่นเถาะ เคยร่วมงานกันมา คือจั่งยายปงตีนเปิมนี่ มื้อวานก็มีการออกมาเคลื่อนไหวคือกัน มึงคือน้องที่กูฮักที่สุดแป้น อ้ายขอโทษที่เอามึงมาวงหมอลำ ทั้งที่ว่ามึงหยุดไปแล้ว แต่อ้ายบ่รู้ว่ามึงป่วย อ้ายขอโทษ ไปดีถึงสุขเด้อล่ะ แล้วก็มีการโพสต์รูปของยายแป้นตลกชื่อดังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่ล่ะพ่อใหญ่ผาน เป็นจังใด ถือว่าเป็นข่าวการสูญเสียเนาะพี่น้องเนาะ ในวงการหมอร้องหมอลำ อีกหนึ่งศิลปินที่มากด้วยความสามารถ เป็นศิลปินคุณภาพว่าซั่นเถาะ
ครับ เอฟซีแฟนคลับเห็นข่าวนี้ก็ตกอกตกใจพี่น้อง เอ้า มาสร้างว่าแท้ เอ้า คือจั่งเห็นลาวคือจั่งบ่เป็นหยังจั่งซี้นะ
ค่ะ
พอไอ้นี่มาก็คือจั่งปุบปับแท้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งทางญาติของเพิ่นก็ขออนุญาตว่าซั่นว่า แจ้งข่าวโดยใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวของยายแป้นเด้อค่ะพะนะ หากต้องการติดต่อเพิ่มเติมก็เบอร์โทร 093 758 1065 เพิ่นบ่ได้ บอกฮัลโหลโปข่าวกับผู้ใดหลาย ขอแจ้งข่าวทางเฟซบุ๊กของยายแป้นนั่นล่ะ ซึ่งก็คือว่านั่นล่ะ ยายปวงตีนเปิมพี่น้อง เป็นผู้ชักชวนลาวมาวงเจริญบันเทิงศิลป์ ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้หยุดพักไปแล้วล่ะ หลังจากที่ว่ายายสำ คำกิ่งเพิ่นเสียชีวิต นี่แหละ ยายแป้นนี่แหละเป็นคนดูแลยายสำมาตลอดพี่น้อง ช่วงที่ยายสำป่วย บัดทีนี้ก็หวนคืนกลับมาอีกครั้ง แต่กี้หลายๆ คนฮู้จักยายแป้นในนามของตลก อดีตตลกของหมอลำชื่อดังพี่น้อง รัตนศิลป์ อินตาไทยราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะ ภาพจำก็คือเล่นคู่กับยายสำ คำกิ่ง ซึ่งว่ากันว่าเข้าขากัน บัดทีนี้ก็ เอ้า สูญเสีย ว่ากันว่ายากที่สิหาผู้ใดมาทดแทน คือว่านั่นล่ะพี่น้อง มันทดแทนกันบ่ได้เด้ แต่ละคนก็มีเอกลักษณ์แม่นบ่ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของยายแป้นไปสู่ภพภูมิที่ดี เฮา Mungkorn Esarn ก็ขอน้อมส่งดวงวิญญาณของยายแป้นนำพี่น้อง เอ้า ก็ถือว่าเป็นข่าวการสูญเสียของวงการหมอร้องหมอลำ ปีนี้หลายหลายต่อหลายคนพี่น้องก็ได้จากพวกเฮาไป ถิ่มไว้แต่แค่ผลงาน แล้วก็ความทรงจำดีๆ ให้กับลูกกับเต้าได้ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นแบบอย่างยึดถือเอาสำหรับศิลปินรุ่นลูกรุ่นหลานมันเถาะ ปีนี้จากไปหลายอีหลี ศิลปินดังๆ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคุณพ่อสมหมายน้อย ดวงเจริญ ก็มาคุณพ่อสาธิต ทองจันทร์ ยังบ่รวมศิลปินหมอลำอีกหลายๆ คน ก่อนหน้านี้ก็ไผแน่ล่ะ ไปกันหลายเด้เนาะ เอ้า ก็ว่ากันไปพี่น้อง คือว่านั่นล่ะ ความตายนี่ก็แขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง อ่ะ ว่ากันไปพี่น้อง
จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวสารในวงการหมอร้องหมอลำ เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ